สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พบกับผู้ข้าทางบ่าวน้อยเนาะ มื้อนี้ได้เว้าทางสะหวันนะเขตแน่ มีทางป้าอูแน่ เจ๊ปุ้ย อีนายปุ้ยแน่เนาะ แล้วก็คือการกินนี่เนาะ บ่ให้หักหลังสั่งเบี่ยง เพราะว่าเวลากินนี่ผู้ใดสิกินก็ให้มาสั่งเนาะ ว่าตักจักขีด ตักจักขีด เพราะว่าเฮาจะเบิ่งอยู่ขีดนี้เนาะ เวลากินไปเพราะว่าได้เว้าได้ว่ากัน กินคำน้อย กินคำใหญ่เนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเปรียบได้เปรียบ เอาเบิ่ง เบิ่ง
เบิ่ง เบิ่งก่อน กูได้จักขีด อย่าฟ้าวขึ้น
กูซำบ่เว้า ข้อยเจ้าตะวา
ข้อยได้จักขีด
เออ
จักขีดนี่
ตัวนี้จักขีด
นี่ละครึ่งขีดหั่นน่ะ
ครึ่งขีด
เชิญ
เอา เจ๊ดาว
เจ๊ดาวก็ตักโลด
เอาครึ่งขีดเท่ากันว่ะ
ครึ่งขีดเท่ากัน นี่ ห้ามกายเด้
เอาคำใหญ่ก็บ่ได้ว่า
เออ นี่ทางเจ๊ดาวนี่ เอา
เอาครึ่งขีดด้วยกันเนาะ
กินโลดให้มันได้ เออ
กินทรมานเนี่ย
มันก็บ่ทรมานคันกินน่ะ กิน ผู้ข้านี่บ่ทันได้กินดอก สิเบิ่งเขากินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าใน เบิ่ง เบิ่ง ลองเบิ่งเขาคือกินเป็นตาแซ่บแท้เนาะพี่น้องเนาะ ป้าอูเอาแม่ป้าอู
เอาเลย เอาเลย
ตรงบ่ได้ติ
บ่ได้
กินบ่ได้
ฮะ
ห้ามตรงแล้วก็เบิ่งได้ มึงห้ามกาย
เออ เบิ่งก่อน
ครึ่งขีด
เบิ่งก่อนเด้อ เอาสมมุติเฮาเอาน้อยกว่าหมู่ก็แฮงบ่เป็นหยังติบ่
เออ บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง น้อย น้อย น้อยบ่เป็นหยัง แต่ห้าม
ครึ่งของครึ่งของครึ่งขีดอีก
เออ
เอาออกอีก
เอาออกไปแฮงครึ่งของครึ่งของครึ่งแล้วเนาะ
เออ ครึ่งของครึ่งน่ะ
เออ เอา เข้าท่าเว้ย
น้อย เบิ่งของเราดู ไปจักขีด
อีนายปุ้ยน่ะกินหลาย
เอาลงอีก กายขีด เออ
ได้ปะ
พี่น้องเอ้ย ประเทศชาติบ้านเมือง เออ ได้ ได้ เชิญสวบ เออ เชิญกิน พี่น้องเนาะ ตำข้าวปุ้น ใส่ครกก่อนนั่นแหละ ใส่หมากถั่ว คันอยากแฮงแล้วบ่ได้เว้าเรื่องขีดเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ให้เอาเปรียบไผนะ เฮากินกันนะ
เอาเจ๊ดาว
เฮากินแบบบ่เอาเปรียบไผเด้อ
เบิ่ง
เฮากินแบบบ่เอาเปรียบไผ เฮาบ่ให้เอาเปรียบไผ เฮากินคำแล้วนี่
ขออภัยนะพี่น้องเด้อ
ออก
เพราะว่าได้จับถ่าย
เออ ออกเงินก็ออกเท่ากัน
เงินออกเท่ากันก็ต้องกินมันเท่ากันเด้ เว้ย นี่ ครึ่งขีด
เออ กิน
บ่ให้กินเกิน
เข้าใจ
ครึ่งขีด
เพราะว่าทีมงานทางบ่าวน้อยมื้อนี้ ให้ทั้งพี่ทั้งน้องได้เบิ่งในการกินตำข้าวปุ้นครึ่งขีดเนาะ
ครึ่งขีดป่ะ
โอ้ มันกายครึ่ง แต่ว่าหยุดได้บัดนี้นะ พอต่อไปบ่ได้ตักอีก พอจะกินก็จะกินเกินไปแล้ว
กินหลายคำแล้วเนาะ
บ่เป็น มันเป็นสองคำแล้วหั่นน่ะ
เออ
เออ มันเป็นสองคำแล้ว
ถามว่าครึ่งขีดว่า เออ
ลืมนะ มันขีดครึ่งนะ บ่แม่นครึ่งขีดได๋
ตัวเองเป็นคนลืมเอง
เอา
เอาแก้ตัวใหม่นี่เด้อ
เออ เอา เอา เจ๊ดาวเด้ โอ้ มีหน่อข่าพร้อมพี่น้อง
แก้ตัวใหม่อีกว่ะ
ตาย มีหน่อข่าพร้อม
แก้ตัวใหม่อีก ได้กินหลายคำต่อ
ป้า อุดมสมบูรณ์ขนาด มื้อนี้พวกเฮาถือว่ามาหลิ้น
มีหน่อไม้พร้อม
ทางบ้านเชียงดาเนาะ
แม่น
ได้หน่อไม้ ได้มาตำข้าวปุ้นใส่ซิง
ພໍດີແລ້ວບໍ່? ຂີດນະ ພໍດີຂີດແລ້ວບໍ່?
ເບິ່ງກ່ອນ ເບິ່ງຂີດກ່ອນ. ເອົາ ມັນຍັງເໜັງຢູ່ ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ເອີ ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ ກິນເລີຍ. ເຊັດຂີ້ມູກອີກ ຈັກແມ່ນຫຍັງຕຳຫຍັງອີນາຍປຸ້ຍ. ໂອ້ຍເນາະ ກໍບໍ່ເປັນຕາສະແຕກ.
ເຜັດເນາະ.
ກິນກໍກິນຫຼາຍ ຂີ້ແມງວັນຫັ້ນ. ໂອ້ ແຕ່ຂີ້ດຽດ. ເອົາເຈ້ດາວດີ.
ພວກໜໍ່ຄາ ໄປລວກ
ພວກໜໍ່ຄາ
ກິນເຂົ້າແລງ.
ເອີ ຊິງນີ້ມັນຊິງກາງເດີ ຊິງ ຖືວ່າຊິງເປັນຊິງອັນນ່າ ກອງກາງເນາະ. ເອີ ໜໍ່ຄາ ທັງພີ່ທັງນ້ອງເຮົາໄດ້ເຫັນ.
ໂອ້ ຕຳແຊບ.
ຮະ?
ຕຳແຊບ.
ເຂົ້າປຸ້ນ.
ເອີ ຕຳເຂົ້າປຸ້ນແຊບ.
ໃສ່ເຂົ້າປຸ້ນຢອງຊິງ.
ຢອງຊິງ.
ໂອເຄຕິ.
ຖືວ່າໃນປະເທດລາວກໍຊິແມ່ນອີນາຍປຸ້ຍນີ້ແຫຼະກິນອັນຢອງບໍ່ຄືໝູ່ເນາະ. ເພາະວ່າລາວຫັ້ນຄົນບໍ່ຢາກເຕັມແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກຄ້າຍຄືແນວນີ້ເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນ ເຮົາມາສວນມັນບໍ່ມີອັນສຳອາງອະນະ ເຫັນຊິງກໍເລີຍວ່າພາກັນເອົາມາໃສ່.
ເອົາ ເອົາ ເອົາແບບນັ້ນ
ເອົາແບບນີ້ແຫຼະງ່າຍໆ.
ເອົາ ກໍຂໍຂອບມົກຂອບໃຈນຳພີ່ນ້ອງເບິ່ງເດີ ຜູ້ຂ້າຊິຂໍອະນຸຍາດກິນຕໍ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ກິນຕຳເຂົ້າປຸ້ນ ໃສ່ໝາກຖົ່ວ ໃສ່ໝາກເລັ່ນ ໃສ່ຄົກ ມາຢອງໃສ່ຊິງ. ເອົາ ສົດເບິ່ງ. ເອົາ ຂອບມົກຂອບໃຈນຳພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຝາກກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊທາງຊ່ອງບ່າວນ້ອຍ Official ໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງເນາະ ທາງ YouTube ທາງ TikTok ທາງແຟນເພຈ
ເຢັນຮອດຄໍ
ທາງ Facebook ແດ່. ຂໍຂອບມົກຂອບໃຈນຳພີ່ນ້ອງເຂົ້າເບິ່ງເດີ.
ເອີ ມັນມີ.